สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนนะครับ ผู้ที่มักเสียงร้องเสียงลำนะ โดยเฉพาะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี บอสโจยมนินทร์นะครับ อันบ่แม่นข่อยถือตั๋วบ่ข่อยคืออ่านป้ายว่าอันคิวงานเดือนตุลาคมว่าซานเออว่าคิวงานเดือนตุลาคมข่อยละดีใจหุ่มหุ่มพี่พี่น้อง วันที่สามบิ๊กซีมีนบุรีว่าซั่นข่อยละตั้งตาถ่าอยู่ว่าซานมื้อนี้จังได๋ค่อยว่าไปปากไปวัดปากทางวัดบ้านเก่าพานทองว่าซั่นคันท่านข่อยก็อกหักตัวซั่นน่ะนะก็สั่นข่อยก็อกหักตัวซั่นน่ะข่อยก็อ่านว่าอันคิวงานอยู่เด้เนาะคือจังได๋ว่าซั่นเด้เดินนี่อุตส่าห์ก็ว่าตั้งใจแล้วเด้กับอัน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 แม่ออกก็ได้ว่าเดี๋ยวเฮาเอาจักอันเที่ยงคืนเนาะเฒ่าจนว่าเพิ่นเลิกเพิ่นละว่าซั่นว่าเว้ากันฮะตอนมาเปิดเบิ่งมานี่บ่มีจักหม่องเลยอันว่ามีนบุรีเออบ่มีจักอันเลยว่ามีนบุรีพูนปากทางบ้านเก่าพานทองติปาดพานทองชลบุรีพุ่นว่าซั่นเอ้าคันซั่นก็แม่นตุข่อยก็แม่นตุข่อยอกหักก็ซั่นน่ะมื้อนี้ปาดคือจังใดก็พี่น้องอันอันอธิบายให้ฟังในปางหืมตั้งใจคักตั้งใจแน่พี่น้องเอ้ยว่าอยู่ใกล้บ้านสิไปจักน้อยว่าซั่นอกหัก อกหักเพียงครั้งยังไม่ตายนะครับก็ที่ตามนั่นตัว เออเพิ่นบ่มาก็สิจังใดแล้ว ไปไกลหลายเฮาก็ไปบ่ถึงไปไปบ่ได้นะครับชลบุรีถามว่าไกลบ่บ่ไกลดอก อืม แต่ว่าสัวไปสัวมากะเป็นชั่วโมงพุ่นเด้แห่งรถยามแลงแห่งรถหลายๆซั่นละโอ้ยพอเอ้ยบ่อยากพากนะครับ เอาบ่มามื้อนี้เที่ยวหน้าเพิ่นก็สิมาอยู่ดอกมีนบุรีนี่แม่นบ่พี่น้อง มื้อหน้ามื้อรุ่น เพิ่นก็สิมายามอยู่บ่แถวมีนบุรี อย่าให้ได้ไปฮอดสารคามเด้อ เอายุ่งยังคือจังหน้าด้านแต่เขามาแต่มื้อเช้าจนว่าค่ำบ่ออกไปแหม เออ เขามาแต่มื้อเช้าเห็นมันเข้ามาอยู่เด้ เปิดประตูเบิดมื้อเปิดประตูออกให้ออกก็บ่ออก เออ เป็นตานักแต่เป็นตาสร้างอยู่เลยนั่งก็ได้ คันหัวนำเอา มาจมสู่พี่สู่น้องซ้ำนั่นแหละ คือนอดนี่ล่ะ ว่าที่เห็นนี่ล่ะเนี่ยมื้อนี้ว่าที่ได้ไปถ่ายรูปนี่ล่ะเนี่ยว่า แต่มามีนบุรีก็เจอกันนั่นแหล้วพี่น้อง เอาซ้ำนั่นละ ป๋าดาก Official คือเก่าละ พ้อกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ พ้อเราก็ได้ เอาสวัสดีครับ